Eho.
สวัสดีไมโลและมิทช์สวัสดีแม็กซ์ สนุกกับงานแฟร์ไหม
Babibadra, ah, oh, Babina, Mama, Makirahu, Alihu, Okana, Mama.
Anbo Bibi. Oh.
Ooh.
นั่นเป็นปาหี่ที่เยี่ยมไปเลย จะไปไหนกันต่อ
Oh.
Oh.
Mm. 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 Oh.
หมาหมุนเหรอ โอเคไหมแม็กซ์
Oh.
มีอะไรเหรอแม็กซ์หมายความว่าไงนายจะบินงั้นเหรอ
Oh.
นายหมายถึงบินขึ้นไปบนฟ้าเหรอ นายกำลังพูดถึงอะไรเนี่ยนายบินไม่ได้นะแม็กซ์บางทีแม็กซ์อาจจะต้องการน้ำสักหน่อยเขาดูไม่ค่อยโอเคนะ
Oh.
Babina, Mama, Makirahu.
Hmm?
Hmm.
Oh.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะแม็กซ์
Oh, Babibadra, ah, oh.
นายจะบินงั้นเหรอ
Mm.
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆไมโลและมิชแม็กซ์อยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์แต่เขาพูดแต่เรื่องอยากจะบิน มันน่ากลัวนะนายควรไปเรียกแมฟเวริก
Mm. Oh.
Ha ha. Hey.
สวัสดีแมฟเวริกกำลังทดสอบรอบการวิ่งอยู่ใช่ไหม
Ha. Hmm? Mama, oh, nina ma, di la la, ah, ma la, oh.
ดูน่าสนุกนะแต่ตอนนี้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับแม็กซ์ไมโลและมิชต้องการความช่วยเหลือพวกเขากำลังเรียกนายอยู่
Oh. Ah. Oh.
นั่นละพวกเขาตอนนี้ไปกันเถอะ
Huh. You got. Oh.
Hmm? Ah. Hmm? Eh?
สวัสดีมาลคัม
Comment
แน่ใจนะว่าทุกคนทำตามกฎของชายหาดวันนี้
Uh-huh. Uh-huh.
ขอโทษที่มารบกวนนะแต่แม็กซ์มีอาการแปลกๆและแมฟเวริกน่าจะใช้ทักษะการแกะรอยของนายได้แมฟเวริกมาแล้วเขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง
Uh-huh. Uh-huh.
Banana, banana, banana.
ไมโลและมิชอยู่ที่งานแฟร์กับแม็กซ์และแม็กซ์มีอาการแปลกๆเขาอยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์และบินขึ้นฟ้านายคิดว่านายช่วยได้ไหม
Oh, huh. Mama, mama.
Naba no.
เยี่ยม
Ha.
งั้นลงมือกันเลย
Oh.
โอ้แย่แล้วนั่นไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะไมโลแมฟเวอริกและมาลคัมมาช่วยแล้ว
Naba no.
เล่าให้พวกเขาฟังสิว่าวันนี้นายทำอะไรกันมาบ้าง
Oh, yeah. Hmm. Ah.
Nama, mama.
เป็นความคิดที่ดีแมฟเวอริกลองย้อนตามรอยของพวกเขาดู
Ma?
เราจะกลับมาที่ชิงช้าทีหลังนะแม็กซ์นี่คือจุดที่แม็กซ์เริ่มมีอาการแปลกๆ
Uh-huh.
Hmm?
Oh, yeah.
Hmm.
Ah. Huh?
Oh.
Huh?
Me no sé.
ใช่เลยแม็กซ์โดนสะกดจิต
Ha. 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 Ha.
Oh.
Oh.
Ha.
Yeah.
Mama, mama, na na na
Oh.
นายกลับมาแล้วแม็กซ์
Oh. Oh.
นายถูกสะกดจิต
Ma, mama, mama mi.
Oh.
ทำได้ดีมากแมฟเวอริกนายและมัลคัมช่วยคลายปมปริศนา
Ha. Hey. Ha.
Mini Mani Babu.
เป็นความคิดที่ดีไมโลพวกนายควรสนุกกันก่อนที่เครื่องเล่นจะปิด
Ha ha ha.
แม็กซ์อยากรู้ว่ามีใครอยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันไหม
Oh. Oh.
ไว้คราวหน้าดีกว่าแม็กซ์ไว้คราวหน้านะ
Ha.
ขอให้สนุกกันในบ่ายวันนี้นะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีเมียว้าวนั่นมันเป็นภาพวาดที่เจ๋งไปเลย
Oh. Oh. Oh.
เธอกำลังเรียนรู้อยู่ใช่ไหมน่าประทับใจจังเลย
Genava. Za. Mona. Pupo. Hmm.
Hmm.
สวัสดีมาร์ตี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
Hey. Whoa.
Oh.
เฮ้ยทำแบบนั้นไม่ดีเลยนะ โอ้แย่จังเลยฉันเสียใจกับรูปของเธอนะเมียแต่เธอก็เริ่มใหม่ได้เสมอฉันมั่นใจว่ามาฟริกช่วยสั่งสอนมาร์ตี้ได้แน่ๆสวัสดีมาฟริกไม่มีเวลากินแล้วเมียต้องการตามตัวมาร์ตี้ช่วยหน่อย
Minaba. Oh. Bagou.
Uh-huh.
ได้ไหมมาร์ตี้ทำภาพวาดของเมียเลอะเทอะไปหมดแล้วเขาก็หนีไปช่วยตามหาเขาหน่อยได้ไหมเยี่ยมเตรียมตัวกันเถอะ
Ha. Hmm? Uh-huh. Hey. Uh-huh. Ah. Na ba ba ba.
Oh.
Ba da woo. Hmm. Hey. Uh-huh. Uh-huh.
ทำไมเธอหยุดล่ะ
Ba da ba.
สวัสดีโมมีรอยเลอะในภาพวาดของเธอเหรอฮะ
Mama. Na ba ba ba.
โอ้เป็นความคิดที่ดีแมฟริกโมเธอช่วยตามหามาร์ตี้หน่อยได้ไหมเยี่ยมไปหาเมียกันเถอะสวัสดีเมียแมฟริกมาช่วยตามหามาร์ตี้แล้วและนี่คือโม
Mona, Mala, euh, Minaba.
เป็นความคิดที่ดีเราจะหาตัวมาร์ตี้ได้เร็วขึ้นถ้าเราแยกกันตามหา เอาละงั้นลงมือเลย หืมฉันไม่เห็นเขาแถวๆนี้เลย ไม่มีร่องรอยของมาร์ตี้แถวนี้ด้วยเหมือน กัน
Ba da ba. Huh? Da.
เฮ้ยนั่นมาร์ตี้ใช่ไหม
Mimama, euh, Mona.
Hey. Whoa.
ทุกคนเมียเจอเขาแล้วเร็วเข้า
Oh. Uh-huh.
Hey.
เธอสามารถใช้ booster เร่ง speed ไปจับเขานะแมฟเวริก นั่นละ ว้าว
Hey, whoa.
Oh.
เฮ้ยเขาพยายามหนี หยุดเขาไว้โม
Ah. Ah.
ทำได้ดีมาก โอ้โอ อี นี่คือสิ่งที่เธอได้รับเมื่อเธอสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นๆนะมาร์ตี้ เธอต้องการให้ช่วยเอาเธอออกมาจากโคลนไหม
Huh.
ใช่ แล้วมาฟริก
Mama, Nina.
ก่อนอื่นนายต้องขอโทษเมียที่ทำลายรูปภาพของเธอไป
Yeah. Hey.
เห็นไหมไม่ใช่เรื่องยากและเมียยกโทษให้นายตอนนี้เอานายออกมาจากตรงนั้นกันดีกว่า
Minaba.
Ha ha ha.
Huh.
Ha ha ha.
Huh.
Eh.
Hey, hey.
Oh.
Ma.
Oh.
No, mama.
ใครมีเชือกบ้าง
Huh?
Hmm. Mm. Hey.
เยี่ยมเลย
Hey, hey.
Ha ha.
โอเคดึงเลย
Ha.
Eh?
Banana, banana, banana,
เธอคิดว่ามันยุติธรรมไหมที่เมียจะฝึกระบายสีบนตัวของมาร์ตี้
banana. Ah.
ฮ่าฮ่าเป็นไอเดียที่น่าสนุกนะ
Ha ha ha.
Mm. Huh.
ว้าวเธอไม่เห็นรอยพวก
Oh.
Oh.
นั้นอีกแล้วทำได้ดีมากเมียและมันดูดีกว่าการแปะเทปมากๆ
Oh. Minaba.
Ha ha. Yeah.
Nana.
Yeah. Ma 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 ma. Ha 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 ha. Ma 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 ma.
La
Oh.
Oh.
mama, Nina.
Aha. Ooh. Ha.
Whoa.
Oh. Hey.
ฮ่าฮ่านายดูดีด้วยเหมือนกันนะ
Ha ha ha.
มาร์ตี้ แต่นายควรคิดให้ดีก่อนจะสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนๆ
Ooh.
โดยเฉพาะคนที่สามารถระบายสีได้นะ
Nana.
เป็นทีมเวิร์กที่เยี่ยมมากทุกคน
Ah.
Yeah.
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ
Ha.